นะครับซานตาคลอสจะไปแล้วนะครับ ออกจากบ้านแล้วซานตาคลอสตอนนี้ มาแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นรถมาแล้ว ซานตาคลอสยุค 2020 นะครับ มาแล้วนะครับ ซานตาคลอสของเรามาเดินทางมาแล้ว
แค่สิพ้องเนาะว่ะ
แหงอยู่ว่าพ่อใหญ่ป่า
โอ้ยใกล้แห้งแล้วแว่เด้อไปแว่เด้อ
แรงหมดแล้ว
ปัญหาเลยเนาะ
ครับ
โอ้ เว้านำแบบนี้คุ้มมันว่าโอ้ยข่อยท่าเจ้าแต่เมื่อคืนน่ะโว้ยบ่ได้ท่าบัดยายลูกมันมาดึกเมื่อดึก
อ๋อครับครับ
เมื่อดึกแล้วบัดนี้
ผมก็อยู่หันหอ3 ทุ่ม
บ่
เบิ้งเขาเล่นนั่นแหละเอาครับ
โอ้ ยยายลุงข่อยซักโอเคโอเค
ครับ ไปแล้วครับ ซานตาคลอสเราเดินทางมาแล้วตอนนี้ ถ้าเจอเด็กที่ไหนซานตาคลอสเราจะแจกขนมเลยนะครับ เพราะว่าซานตาคลอสมีเวลาไม่มากเดี๋ยวก็ได้เข้าแถวหน้าเสาธงนะครับ โอ้ซานตาคลอสบีบจมูกกลัวจมูกไม่โด่งนะครับ <laughs> ตัวโตขึ้นไม่หล่อนะครับ <laughs> ทำอะไรครับ
วันที่ 1ค่ะ
ทำบุญบ่
ค่ะ
อ้าวนี่ไงครับเด็กครับมาแจกขนมให้เด็กนะครับ ซานตาคลอสเนี่ย เอาอะไรให้น้องกัน2 ชิ้นสิ มาเอาขนมเร็ว ไปลูกเดินไปเร็ว ซานตาคลอสยังไงอ้าวปีโป้แล้วไง <laughs> ซานตาคลอสของเรามอบขนมให้กับเด็กไปแล้ว1 คนนะครับ <laughs> เด็กบ้านนี้ไปไหนแล้วครับเด็กบ้านนี้นะ
บ้านนี้ทำไมเหรอ
อ๋อซานตาคลอสน้อยมาหาแจกขนมเนาะ
บ้านนี้ยังไม่ตื่นเลย
อ๋อ หิ้วกระเป๋าลงรถด้วยนี่ เด็กบ้านนี้ไปไหนแล้ว อ๋อซานตาคลอสมาแล้ว ซานตาคลอสจะแจกนมแล้วมาเร็ว เอาให้น้อง 3-4 ชิ้นหน่อย
เอาอะไรมาน่ะ
มาขนมเร็วๆมาเร็วๆมาขนมนี่
ขนมมาปูนี่
ซานตาคลอสใหญ่ขนมเลยนี่ <laughs> นี่แหละมันเบิ่ง YouTube หลายมันเป็นจังซี่ละ <laughs> อ้าว
สวัสดีครับมาทางพี่มาทางพี่ละ มาทางพี่สวัสดีครับก่อนครับก่อนครับก่อนครับ
น้องกินได้เพราะเราแบบนี้นะ
ขอบคุณครับถูกไหม
มันเบิ่ง YouTube หลายมันเป็นจังซี่ละ
เอาขนมมาทางวัดเด็กเอาก็ได้บ่
โอ้ยบอกให้อันเนี้ย
เอาก็บ่ให้
ไงโพดเอาให้พี่หน่อย เอาลูกอมนะ
มาแล้วซานตาคลอสผู้ใดซานตาคลอสกับว่าซานตาคลอสน้อย ยังไม่ทันได้ตื่นหรือเปล่า ขอบคุณค่ะคุณพี่
งับ
โอ้ยลูกน้องก็จะแม่นเนาะของแกงของขา
ซานตาคลอสของเราอึ้งตึงอยู่นะครับตอนนี้
ยังไม่ได้ตื่นยังไม่ได้ตื่น
โดมาเอาขนมซานตาคลอสที่แจกขนมนี่ แล้วลงไป <laughs> ลูกบ้านแม่เอาขนมนะ
ไปเอา
โทรศัพท์อยู่นั่นละ ลุกลงไปเร็วๆ โอ้ยซานตาคลอสลงข้างหน้าบนบ้าน <laughs>
ด้วย
ไปยังครับนี่ โอ้ยนี่ปกติเบิ้ง YouTube หลายอยากเป็นซานตาคลอสนี่
โอ้
เอาขนมให้น้องหน่อยซานตาคลอส มาเอาขนมมาเร็ว
จ้า จ้าเด้อ
เอาละ โอ้คือเอาหลายเลยเนาะมาดิเนาะสองมือลูกสองมือ เอ๊บเอ๊บ
นี่เอาหลายไม่เปลี่ยนมีบาทเลย ขอบคุณค่ะ
อ้าวไอเดียไปไหนแล้วไปลงไปเอาขนมให้น้องเร็ว เร็วๆนะลงไปนู่นไอเดียอยู่นู่น
นี่ขนมแล้วขนมแล้ว ละครมาแจกขนม
มาเร็วเร็ว มาเอาขนมไปเร็ว เอาอย่าบอกขนมหน่อย
วายเป็นตะยานแท้ขี้มูก
สองมือสองมือ มันเบิ่ง YouTube หลายเป็นทั้งสี่แล้วนี่ ไปทางนี้เลยไปทางนู้น มาแล้วครับก่อนจะถึงโรงเรียนนะครับใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วครับมองเห็นป้ายอยู่ไกลๆนะครับซานตาคลอสจะไปถึงโรงเรียนแล้ว เอาเด็กมารับขนมหน่อยซานตาคลอสจะมาแจกขนมแล้วเนี่ยไม่ไปโรงเรียนบอกวันนี้นะ มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็วลงไปลูก โอ้ อันมันโมเมนต์เด็กนะมั้งนี่ <laughs>
เอาลูกมา ของขวัญแจกหมู่
ครับ มันเบิ่ง YouTube หลายไปเอามันเป็นหนังอะนะมันแม่มาให้เงินบ่ ฮะ เป็นหนัง
เอาก้าวอันนั้นก้าวเร็ว
ได้ก็
เอาครับ
โรงเรียนอนุบาลมันเจริญนี่ครับ ใกล้จะละ เวลาไปถึงโรงเรียนแล้วผมก็แจกทีละชิ้นนะ ฮะ อะไรนะ เหนื่อยวะ ผมก็ไม่ต้องให้ทีละสองละสามต่อไปให้ทีละชิ้นเพราะมีคนเยอะเข้าใจไหม อันนี้ให้อยู่บ้านให้สองให้สามไม่เฉย นะ นี่ไง มาแล้วซานตาคลอสมาแจกขนมแล้ว
ขนม
ลุกมาเร็ว
สวัสดีค่ะ
จูนมาขนม
มันแจกแล้วครับ
เออ
มันบ่เห็นจูบลูกเขาลูกสวัสดีจ้าก่อนสวย
โอ้ย
มาจ้าสักวันลูกมาจ้า
เอากับพี่ลูกเอากับ
เออ
ยายกินหน่อย ยายกินด้วยหน่อยซานตาคลอส
อะไรขาย ได้ลูกขออ่อนได้หวาน
มันจะถึงเวลาเข้าแถวแล้ว โอ้ยยังไม่มีคนเลยผมก็เดินสะพายเดินไปเดินมาเด้อ เข้าใจไหมเดินกับพี่ผมพี่ผมมาหรือยัง เดินก็ไม่ต้องรีบแบบนี้ยังไม่ต้องแจกเข้าใจไหมจนลงรถนู่น อย่างเช่นคนที่มาส่งพี่นี่ก็แจกก็ได้ เอาครับ อ้าวเด็กซานตี้มาแต่ไหนเนี่ย เอาขนมให้ซานตี้หน่อยก้าวชิ้นหนึ่ง มารับขนมลูก ซานตาคลอสจะแจกขนมแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ผมมายัง ผมยังไม่แจกก็ได้นะรอพี่ผมก่อนนะ เดินไม่ผมไม่ต้องรีบ เห็นคนเยอะบางทีผมก็ไม่แจกผมก็เดินไปเห็นคนคนเดียวสองคนนี้ก็แจกอะไรมา ไม่ใช่แจกเป็นเหมือนคุณครูแจกขนมนะ <laughs> มันหมดเร็วเข้าใจไหม ทีละชิ้นมันมีคนเยอะ โตโตแบบนี้ก็ต้องแจกก็ได้จนสายๆต้องค่อยแจกโตโตแบบนี้นะ
ขี่รถขั้นขาวไวๆออกข้างนอกคุณ
อ๋อเอาซานตาคลอสมาส่งนี่
ว่า
นี่ใครไม่มีขนมผมก็แจกใครมีผมก็ไม่แจก ขนมให้เพื่อนผมด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ไปโรงเรียน
ไปเอาซานตาคลอสมาส่งแจกขนมอ้อมบ้าน
เอาลูกอมมาแจกเลย
เออ